ถือว่าเข้าพอสมควรเลยนะครับ และด้านล่าง ก็ยังเข้ากันเรื่อยๆ นี่ครับ มาดูขวดนี้กัน ขวดนี้นะครับที่ผมดักให้ดูที่แรกนะครับ มาดู ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหอยู่ในขวดเล็ก เอาเดี๋ยวไล่ในขวดเล็กออกก่อน โอ้โหนี่อะครับ ไม่เก้เลยครับผม ดู ขวดนี้ตัวใหญ่ๆด้วย สุดจัดอีกแล้วนะครับขวดนี้ ไปครับเดี๋ยวยังเหลืออีกสองขวดไปดูกันว่าจะ ได้สักเท่าไหร่ โอ้โหตัวสวยๆทั้งนั้นเลยดู ตัวใหญ่ๆ <laughs> ตายขาวเลย เยอะนะครับขวดนี้ ถือว่าเน้นๆเลยขวดนี้ครับ มา ดูกัน นี่อ่ะ นี่อ่ะโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยลูกนี่ ขวดนี้ครับเน้นๆครับผม ดูเว้ย นี่อ่ะ เน้นๆเลยแน่นเอียดเลยครับผม <laughs> โอ้ยยังอยู่ในนี่เต็มเลยโอ้โหกำลังเข้าอยู่ โอ้โหขวดนี้สุดจริงๆสุดฟ้าทุกขวดครับผม <laughs> ด้วย เกือบแน่นนะ นี่แต่ทิ้งไว้สักพักนะครับถ้าว่าอากาศไม่ร้อนนะครับ น่าจะสุดยอดเลยขวดนี้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับวันนี้ผมก็จะพามาหาดักปลาซิวเหมือนเดิมนะครับกับอาหารลูกไก่เล็ก นี่ครับผม ก็คลิปที่แล้วนะครับผมก็มาหมายนี่ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆนานา ที่ว่าชอบดักปลาซิวครับผม ก็มีหลายท่านนะครับว่าทำไมดักปลาซิวทั้งๆที่ปลาซิวเยอะมากแต่ไม่เข้า ก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูวิธีนะครับว่าการที่เราอยากจะรู้ว่าปลาซิว จะเข้าขวดเราหรือเปล่า เรามีวิธีการดูยังไง ถึงจะรู้นะครับมาครับเดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอน ก็ก่อนอื่นนะครับมาเดี๋ยวมาดูผมทำ ก็ นี่ครับผมถ้าเราอยากรู้ว่าปลาซิวจะ กินเหยื่อเราหรือเปล่าหรือว่าจะเข้าขวดเราหรือเปล่าให้เรา เอาอาหารลูกไก่เล็กนะครับนี่ครับ อาหารลูกไก่เล็ก แบบนี้นะครับแล้วก็ ลองไม่ต้องเอามากนะครับเอาแค่นิดเดียวพอนี่ประมาณนี้ แล้วเราก็หย่อนลงไปดูก่อนเลย ว่า จะมีปลาซิวมา ตอมเหยื่อเราหรือเปล่า เราจะได้ดูนะครับว่าปลาซิวกินเหยื่อเราหรือเปล่าถ้าสมมติว่า ปลาซิวกินเหยื่อนะครับเราก็จะเห็นตัวปลาซิวมาตอม อาหารลูกไก่เล็กเรา มาเดี๋ยวมาคอยดูกันว่า มีตัวมาตอมหรือเปล่า ถ้าหมายไหนมีตัวมาตอมนะครับก็ แสดงว่าหมายนั่นปลาซิวรู้จักกินเหยื่อ ก็ถือว่าน่าจะพอดักได้ มีเหมือนกันนะครับแต่กินอยู่ลึกๆนู่น ก็มองในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะ ขุ่นหน่อย มีตัวอยู่ มาครับเดี๋ยวเราเริ่มมาดักกันเลย ถ้ามีตัวแบบนี้แสดงว่าเข้านะครับ ครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งกรณีนะครับที่ว่าปลาไม่เข้าก็ เนื่องจากว่าตอนที่เรา เจาะขวดนะครับ ตอนที่เราเจาะขวดเราไม่ได้ใช้น้ำล้าง ขวดลูกเล็กนะครับเพราะว่า ทั้งขวดลูกเล็กลูกใหญ่จะมีกลิ่นน้ำอัดลมอยู่ ก็สาเหตุที่ไม่เข้าก็คือกลิ่นน้ำอัดลมนะครับเพราะว่าปลาไม่ชอบ มามาดูกันก่อน ก็ วิธีการกรอกเหยื่อนะครับผมก็ทำให้ดูมาหลายครั้งแล้วครับ แล้วก็วิธีการดัก ผมก็ทำให้ดูตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วครับผม โอ้โห นะครับ มาเริ่มดักกัน นี่ครับ ใส่ประมาณนี้เลยนะครับเหยื่อ เรียบร้อยครับ หนึ่งขวด นี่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 มีมาตอมแล้วนะครับนี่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 ปลาซิวขึ้นเต็มเลย วิ่งกันเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับ ครับเริ่มมีมาแล้วนะครับ นี่ ปลาซิวหมายนี่ตัวใหญ่ๆดีด้วย นี่ครับ ก็ถ้าเห็นแบบนี้นะครับก็แสดงว่าหมายนี้ใช้ได้เลย นี่ครับนี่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 มาแล้ว ท่านี้ครับผมก็เวลาผ่านไปประมาณสิบนาทีนะครับ หลังจากที่ผมใส่ให้ดูเมื่อกี้ ขวดแรกนะครับ เนี่ยด้านล่างมีปลามาตอมเต็มเลย ปลาซิว แล้วก็เริ่มมีเข้าเยอะแล้วเหมือนกันนะครับนี่ดู นี่ อยู่ในขวดก็ถือว่าพอสมควรแล้วนะครับ ดูนะเข้าเรื่อยๆครับผม กระพือเลยนะครับขวด นี่ครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ เข้ามาขนาดนี้ละ <laughs> นี่ครับผม ถือว่าเข้าพอสมควรเลยนะครับ และด้านล่าง ก็ยังเข้ากันเรื่อยๆ นี่ครับ ครับก็แค่สามสิบนาทีเองนะครับ พอมีเข้าพอสมควร แต่ก็ถือว่าเข้ามาเยอะนะครับวันนี้ ก็รู้สึกเหมือนว่าปลาหมอจะกวนเยอะเกินไป แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นปลาซิวที่ไซส์สวยๆนะครับ ตัวสวยๆเลย ดูอากาศก็ร้อน เริ่มจะมีตายแล้วครับ ดูดูเข้าเรื่อยๆ โอ้โหดูดูดู ด้านล่างนู่นครับ ให้สังเกตดูด้านล่างนะครับ มั่วกันใหญ่เลย <laughs> ก็การดักปลาซิวแบบนี้นะครับ เวลานั่งดูก็จะเพลินไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> เข้าเรื่อยๆครับ ดูฟุ้งกระจายเลยอาหารที่อยู่ด้านล่าง ดูครับ ทั้งลูกปลาหมอเทศ ทั้งปลาหัวตะกั่วนะครับปลาซิวจริงๆแล้วมีไม่เท่าไรเลยนะครับ หมายนี่ ดูโอ้ย ละเอียดยิบเลย <laughs> เต็มเลยครับ ปลาซิวเข้าไม่ติดอ่ะ ก็มีมาบ้างเหมือนกันครับแต่ก็ไม่มากดู โอ้เยอะจริงๆ เริ่มมีเข้าแล้วครับปลาซิว ถ้ามีช่องว่างที่ปลาซิวพอจะเข้าได้ก็เข้าเหมือนกันนะครับนู่นนะ โดดดึงดังดึงดังอยู่ โอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว ดู มีทุกปลาเลยนะครับนู่นนะอยู่ด้านล่างเห็นดำๆเงาดำๆเป็นปลาหมอไทยนะครับ แล้วก็ด้านบนขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นปลา หัวเงินหรือว่าปลาหัวตะกั่วครับผม แล้วก็จะมีลูกปลาหมอเทศผสม แต่ก็ปลาซิวก็พยายามเข้าอยู่นะครับนู่น เกาะกลุ่มเป็นก้อนอยู่เลย มาครับเดี๋ยวเรามาเก็บดูกันดีกว่า เอาแค่ชั่วโมงหน่อยๆพอนะครับ ดูว่าได้สักเท่าไหร่ โอ้โหโอ้โห อุ้ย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 หกหกหก อืม ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ หนึ่งขวด ขวดนี้นะครับ ปลาหัวตะกั่วหรือว่าปลา ไอ หัวเงินนะครับ <laughs> ตอมกันเต็มเลย เอาจนว่าปลาซิวไม่กล้าแอบนะครับ ครับผมถือว่าพอใช้ได้ครับผมขวดนี้ สะสมครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูขวดต่อไปเลย นี่ครับขวดนี้ก็เหมือนกันนะครับโอ้โห <laughs> ลูกปลาตอมเต็มเลยแล้วนู่นปลาหมอ มา มาดูกันได้สักเท่าไหร่ โอ้ สุดยอดเลยครับผมใช้ได้อยู่ <laughs> เดี๋ยว จับให้ดีหน่อย นี่อ่ะ ใช้ได้ครับผม ไม่เก้ครับ ตัวใหญ่ๆดีด้วยไปครับเดี๋ยวเราไปดูขวดต่อไปเลย มาครับมาดูขวดนี้นะครับรู้สึกเหมือนจะดีกว่าเขาหน่อย นี่ ขวดนี้ไม่ค่อยโดนกวนนะครับ ดู โอ้โห <laughs> ตายขาวเลย เยอะนะครับขวดนี้ ถือว่าเน้นๆเลยขวดนี้ครับ มา ดูกัน นี่อ่ะ นี่อ่ะโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยลูกนี่ ขวดนี้ครับเน้นๆครับผม ด้วย นี่อ่ะ เน้นๆเลยแน่นเอียดเลยครับผม <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ มาครับมาดูขวดนี้กัน ขวดนี้นะครับที่ผมดักให้ดูที่แรกนะครับ มาดู ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหในขวดเล็ก เดี๋ยวไล่ในขวดเล็กออกก่อน โอ้โหนี่อะครับ ไม่เก้เลยครับผม ดู ขวดนี้ตัวใหญ่ๆด้วย สุดจัดอีกแล้วนะครับขวดนี้ ไปครับเดี๋ยวยังเหลืออีกสองขวดไปดูกันว่าจะ ได้สักเท่าไหร่ โอ้โหตัวสวยๆทั้งนั้นเลยดู ตัวใหญ่ๆ <laughs> ไป นะครับมาดูขวดที่ห้าโอ้โหตายขาวโพล่งเลยครับ <laughs> อากาศร้อนครับผมวันนี้แดดจ้า มาดูกัน ได้สักเท่าไหร่โอ้ โอ้โห ผมผลักเลยมองดูเรื่องเลย นี่ครับผม ก็ถือว่ายังได้นะครับนู่นอยู่ก้นขวดเนี่ย แต่ตายขาวเลย โอ้โหอันนี้ตายเร็วมาก ไปครับเดี๋ยวไปดูขวดที่หกขวดสุดท้าย โอ้ยขวดนี่ ยังตอมเต็มเลยนะครับ ดูโอ้โหเป็นก้อนเลยข้างล่าง โอ้โหแต่ตายเพียบเหมือนกันครับผมดู ขาวเลย ขวดที่หกมา นี่นี่นี่โอ้ยยังอยู่ในนี่เต็มเลยโอ้โหกำลังเข้าอยู่ นี่นี่ โอ้โหขวดนี้สุดจริงๆสุดฟ้าทุกขวดครับผม <laughs> ด้วย เกือบแน่นนะ นี่แต่ทิ้งไว้สักพักนะครับถ้าว่าอากาศไม่ร้อนนะครับ น่าจะสุดยอดเลยขวดนี้ ไปครับเดี๋ยวเราไปเทดูกันว่า รวมแล้วจะได้สักถ้วยหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้จะเอาแค่ พอทอดกรอบสักมื้อหนึ่ง ไปครับ โอ้โห สุดยอดครับผม ตายขาโพล่งเลย อากาศร้อนครับ ปลาตายหมด มาเทดูกัน ดู ขวดละนิดขวดละหน่อยครับผม นี่ โอ้ <laughs> มีปลาหมอเทศมาด้วยหนึ่งตัว <laughs> อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ โอ้โห นี่ครับผม เกินครึ่งกิโลนะครับ หรืออาจจะเกือบเป็นกิโลอ่ะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็ถือว่ายังพอมันๆอยู่นะครับ วันนี้พอได้ทอด ได้ต้มนะครับ เยอะอยู่วันนี้ ครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ ดูบานเลย